สวัสดีค่ะพบกับ Jarukan Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันหยุดอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukan Channel จะชวนทำสปาเกตตี้อาราเบียต้านะคะ หรือว่าสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศพิโรธค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ต้มเส้นนะคะ ใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็ใส่ น้ำมันพืชประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะต้มเส้นให้สุกก่อนนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะทุกคน
แล้วเราก็นำเส้นนะคะมากรองเอาน้ำออกค่ะ เมื่อเส้นสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ เราก็นำเส้นมาใส่ถาดไว้เลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ คลุกเคล้าเส้นนะคะ ให้เข้ากับน้ำมันพืชค่ะ เพื่อที่ว่าเส้นเขาจะได้ไม่ติดนะคะ และวิธีนี้นะก็จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็เด้งด้วยค่ะ เวลาทานค่ะ เวลาคลุกเคล้าเส้นก็ต้องคลุกเคล้าอย่างเบามือนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วเส้นสปาเกตตี้ของเราจะขาดได้ค่ะ ในที่นี้เราใช้เส้นสปาเกตตี้เส้นแบนเบอร์ 10 ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำซอสมะเขือเทศนะคะสำหรับที่จะผัดกับ สปาเกตตี้อาราเบียต้าค่ะ โดยใช้ซอสมะเขือเทศค่ะ 400 กรัมค่ะ 20 กรัม น้ำตาลทราย 15 กรัม มะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ 400 กรัม ค่ะ เราก็จะผสมน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวลงไปเลยค่ะ กับซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็ชั่งเส้นนะคะ ให้ได้ 480 กรัมแบบนี้ค่ะ สำหรับ 4 จานค่ะ นะคะ ตามนี้เลย ให้มันติดกระทะนะคะ แล้วก็ใส่ตัว เบคอนลงไปทอดเลยจ้า เราก็จะทอดเขาจนแบบกรอบๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะ ให้เขาสุกนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแค่นิดหน่อยนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ อันนี้เราจะทำทั้งหมด4ที่นะคะ กระเทียมประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนิดนึงนะคะ อะไรนะ หอมหัวใหญ่ค่ะ 5ช้อนโต๊ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะผัดเขาให้หอมก่อนนะคะ มะเขือเทศราชินีค่ะ ทั้งหมด 20 ลูกนะคะ ที่เราหั่นไว้นะคะ เราจะผัดเขาให้หอมก่อนค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ 5 ช้อน 6 ช้อนค่ะ เพื่อให้เขาไม่ติดกระทะนะคะ ผัดเขาให้หอมก่อนเลยค่ะ พริกป่นนะคะ พริกไทยป่นค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศที่ผสมไว้นะคะ เราใช้ตะบวยหน้าตัดที่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง 3 นิ้วนะคะ เราใส่ไปทั้งหมด4ตะบวยเลยค่ะ อันนี้เป็นซอสที่เราผสมไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ 4 อันเลยค่ะ ถ้ามันแห้งมากนะคะ ใส่น้ำบ้างเล็กน้อยนะคะ เคี่ยวเขาต่อไปเลยค่ะ ปกติเราต้องใช้พาสเล่สดด้วยนะคะ แต่ว่าแนวนี้เราไม่ได้ทำพาสเล่สดนะคะ เราใช้พาสเล่แห้งค่ะ นี่นะคะ พาสเล่แห้งนะคะ กับออริกาโน่ค่ะ ตัวนี้สามารถใส่ได้ค่ะ เอาให้สุกก่อนนะคะ ใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปเลยนะจ๊ะ อันนี้ทั้งหมด1จานก็เท่ากับ120 กรัม ตอนนี้ 4 จานนะคะ ก็ 2 4 18 480 กรัมนะคะ ใส่ไปได้เลยจ้า เส้นสปาเกตตี้ไปเลยนะจ๊ะ 480 กรัมสำหรับ 4 จานค่ะ ใช้มุมตะหลิวนะคะ ในการแบบกลับเส้นค่ะ อันนี้เราทำแบบคลุกไปเลยนะคะ เราก็ใส่ ตัวพาสเล่ลงไปนะคะ บางนะคะเดี๋ยวเรามาโรยข้างนอกอีกทีนึงค่ะแล้วก็ใส่ออริกาโน่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสปาเกตตี้ของเราเดี๋ยวเราก็จะเอาไปจัดใส่จานกันค่ะเราก็จะโรยด้วยกุ้งกับเบคอนนะคะ นี่นะคะ ค่อยๆจับเส้นขึ้นมานะคะ วางลงบนจานค่ะ แล้วก็ตัวกุ้งค่ะ สปาเกตตี้อาราเบียต้านะคะ นี่แบบนี้ มาลองชิมกันค่ะ สปาเกตตี้นะคะ พี่กินให้แม่หน่อยได้ปะ
ออฟ ไอ้ที่อยู่หนองสามอะจับอะ ลองหมุน
อืม
จำไม่ได้ลองหมุนเมียมันหน่อยดิ ตีให้มันไม่ได้
มันเป็นแบบอาราเบต้าคือแบบ มะเขือเทศพิโรธอะ
ไม่รู้ไง มันมีลูกไหม
เผ็ดด้วย
เผ็ด
มันมีลูกเลย
ใส่พริกด้วย ผมไม่ใช่ทอดมะเขือเทศธรรมดานะอันนี้คืออาราเบต้า เนี่ยของจริง
เออแฟนมันอยู่บ้านหาดใช่ไหม มันมีคู่แฝดกันอ่ะสองคน กูโทรศัพท์หาไม่เห็นจะได้เลย อืม อืม
อร่อยค่ะ
เฮ้ยแม่เองทำข้าวปากแตกเลยอะ
ก็จะแบบมีความมะเขือเทศแบบเยอะมากนะคะแล้วก็ มีความเผ็ดของพริกค่ะไม่มีความเลี่ยนเลยค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็จะมีกรุบๆของ เบคอนนะคะ ที่เราทอดกรอบๆไว้นะคะ แล้วก็ตัวกุ้งค่ะ ตัวกุ้งนะคะ
อันในบ้านมันมีรูปไหม มันมี
ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่นะคะ ว่าทุกคนชอบความเผ็ดแค่ไหนนะคะ อันนี้4จานก็ใส่ไปทั้งหมดแบบเกือบ1ช้อนโต๊ะอะค่ะ
เบอร์โทรใครไม่รู้มันมีเบอร์โทรเปล่า
ก็จะมีความเผ็ด พอดีที่ชอบนะคะ แต่สำหรับมีนเป็นไง เผ็ดมากไปหน่อยปะ
ได้ยินป่ะ
สำหรับมีนเผ็ดมากไปหน่อยเนาะ
ได้ยินป่ะ
อ๋อมันฉุน เราก็จะใส่แค่ครึ่งช้อนก็ได้นะคะ
เบอร์โทรมันน่าจะเป็นของแฟนมันนะที่มันไว้ในช่อง สมบัติ
แต่ความเผ็ดของผู้ใหญ่แบบที่ชอบเผ็ดๆอ่ะพอดีค่ะ
ไม่รู้เลยไงมันอยู่แถวไหน ยังไม่ได้โทร
แล้วตัวเส้นนี่เราใช้ตัวเบอร์10นะคะ จริงๆแล้วใช้เบอร์อะไรก็ได้นะคะที่ส่วนใหญ่เขาใช้คือเบอร์ 2นะคะ
ได้เดี๋ยวลองดูก่อน ได้ใกล้ๆ
แต่ว่าที่
โอเคนะ
อยู่นะคะเขามีแต่เบอร์10ขายค่ะ ก็เลยเอาเบอร์10มานะคะ จะเป็นเส้นออกแบนๆนะคะ ก็มีความอร่อย แตกต่างกันไปค่ะ เอาไปหาทำกันนะคะ สปาเกตตี้อาราเบตต้านะคะ แบบนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ